ป่าชายเลนคือระบบนิเวศที่ประกอบไปด้วยพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์หลากหลายชนิด ที่ดำรงชีวิตร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เป็นดินเลน น้ำกร่อย มีน้ำทะเลท่วมถึงอย่างสม่ำเสมอ ป่าชายเลนพบได้ทั่วไปตามพื้นที่ชายฝั่งทะเล บริเวณปากแม่น้ำ อ่าว ทะเลสาบ ลำคลอง และเกาะที่มีน้ำทะเลท่วมถึง เมื่อกระแสน้ำในแม่น้ำลำคลอง ไหลลงมาปะทะกับกระแสน้ำในทะเล เมื่อน้ำนิ่งจึงทำให้ตกตะกอนลง ทำให้เกิดแผ่นดินโคลนหรือเลนบริเวณท้องอ่าว ดินเลนหรือดินโคลนนี้มีลักษณะเหมาะสมแก่พันไม้ต่างๆ ที่ขึ้นตามป่าชายเลน เช่น โกงกาง รุ่ยหรือถั่วขาว ขลู่ ไม้แสม ไม้โปรง ไม้ตะบูน แคทะเล จาก ชะคราม เป็นต้น ในประเทศไทยของเรามีพันไม้ป่าชายเลนถึง 81 ชนิดด้วยกัน โดยไม้เหล่านี้สามารถแพร่พันธุ์ด้วยเมล็ดโดยทางน้ำได้เป็นระยะทางไกล เมื่อเมล็ดของไม้เหล่านี้ลอยไปติดอยู่ตามแผ่นดินโคลนหรือเลนที่เกิดขึ้นใหม่ ก็จะพากันงอกเป็นต้น ในไม่ช้าก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ กลายเป็นป่าทึบ เมื่อป่าเหล่านี้เจริญเติบโต ก็จะก่อให้เกิดแผ่นดินเลนผืนใหม่ต่อไปนั่นเองค่ะ